โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเองนะครับกับฟันนี่ครับนะวันนี้ในเกม Livetopia นะครับก็ได้มีอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับอัปเดตนะครับกีฬานั่นเองนะครับผมเราสามารถแข่งกีฬาได้นะครับ เมื่อเราแข่งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ถ้วยรางวัลเลยนะครับอืมคุ้นๆนะอืมเหมือนโอลิมปิกเลยใช่ใช่จริงๆมันก็โอลิมปิกแหละเห็นโลโก้ตรงนี้ นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการที่จะ ไปไปเอา Badge ทั้งสามอันที่ที่ผมได้โชว์บอกไว้ข้างต้นนะครับโอเค ถ้าตอนแรกนะครับผมหากคุณเกิดเลยนะครับเสกรถมาก่อน เอารถอะไรก็ได้แล้วแต่เลย ผมเอาเป็นรถอันนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ขับตามผมมานะครับนี่พอเจอคำว่าแผนที่ใช่ไหมครับจริงๆอาจจะตาม จี พี เอส ไปก็ได้นะครับ กดตรงรูปที่มันเป็นคนว่ายน้ำนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมี จี พี เอส นำทางนะครับ ก็นำทางไป ตามย่อไปตามตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ ใกล้นิดเดียวเองนะครับนี่ถึงแล้วครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลอง เล่นกีฬาแต่ละชนิดกันดีกว่านะ ก่อนอื่นเลยไปยิงปืนกันก่อน มันไฟล์มายิงปืน วิธีการนะครับที่จะได้ Badge ของการยิงปืนนะครับ ก็คือต้องยิงแม่นนะครับ ก็คือต้องยิงแบบว่า ต้องยิงให้ได้ค่าเฉลี่ยนะครับเก้า นะถ้าหากค่าเฉลี่ยแปดอันนี้ก็ยังไม่ได้ Badge นะครับ ก็ยังไม่ได้รางวัลนะ เดี๋ยวเรามาลองดูใหม่กันอีกรอบนึง ต้องยิงแบบ แม่นๆกัน เก้า โอ้ได้แปดจุดแปดนะครับ โอเค ถ้าท่านทางนั้นเดี๋ยวผมทำแลบไปเรื่อยๆเลยนะโอเค นี่ครับได้แล้วนะครับผมการแข่งขันทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วนะครับนี่ครับก็จะได้เวทมาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปรับเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับถ้วยรางวัลกันก่อนที่จริงถ้วยรางวัลก็เป็นอันเดียวกันนั่นแหละ รับเล่นๆรับเล่นๆนี่ได้แล้วนะครับถ้วยรางวัลอันเดียวกันนะอันเดียวกัน เดียวกันนะครับไปเดี๋ยวต่อไป เราไปกันในกีฬานี้กันเลยว่ายน้ำ นี่เนี่ยเข้าไปโซนว่ายน้ำเลย เปลี่ยนโลก่อนนะว่ายน้ำนี้ก็น่าจะง่ายเหมือนกันก็ง่ายคล้ายๆนั้น นั่นก็คือวิธีการนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะก็ให้ยืนตรงนี้นะ มันจะมีทั้งหมดสามขั้นด้วยกันนะครับแล้วก็นี่ว่ายน้ำ เพื่อนนะครับว่ายน้ำให้เร็วก็ได้ ก็ให้เรากระโดดออกนะครับต่อไปนะครับนี่ ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะมีตรงนี้นะเขาให้ไปยืนตรงแท่นลูกศรตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กระโดดนะครับเข้าน้ำไปนะครับนี่ครับก็แค่นี้ ต่อไปนะครับเป็นอันสุดท้ายนะครับนี่ เข้าขึ้นมาด้านบนตรงนี้ โอเคแล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วกดกระโดดได้เลยฟีบ เรียบร้อย แค่นี้นะครับก็จะได้ Badge อีกอันหนึ่งแล้วนะครับเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเค ส่วนถ้วยรางวัลก็รับได้เหมือนเดิมนะครับนี่ตรงนี้นะครับ กดรับได้เลยครับนี่ เรียบร้อย ตรงนี้ก็มีจุดถ่ายรูปได้ด้วยนะครับโอเคถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไป ไปดูกัน ตรงนี้ก็เป็นออฟฟิศหลักนะครับก็เป็นออฟฟิศ โอเคนะครับ เราว่าประมาณคลิปวิดีโอนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบาย